สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ถือโอกาสนะคะมา Happy New Year นะคะ Happy Valentine Day แล้วก็ Happy Birthday นะคะ ให้กับตัวปุ๊กเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของปุ๊กนั่นเองนะคะ วันนี้ถือโอกาสนะคะ มาทำบุญนะคะ ถวายโลงศพ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ อยู่ที่มูลนิธินะคะ ร่วมกตัญญูอำเภอบางพลีนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นที่ประจำของปุ๊กเลยนะคะ ปุ๊กอะจะมาถวายโลงศพในวันคล้ายวันเกิดในทุกๆปีนะคะ วันนี้ถือโอกาสอันดีนะคะ ก็นะคะ อยากจะทำบุญเนาะ รู้สึกว่าการถวายโลงศพให้กับศพไร้ญาตินะคะ เรารู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วม แล้วก็เราได้บอกบุญนะคะ แล้วก็เงินจากการที่ทุกท่านอุดหนุนปุ๊กนะคะกำไรในส่วนจากการขายดีบูลผลิตภัณฑ์ดีบูลและผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กก็นำเงินจำนวนเหล่านั้นนะคะ มาร่วมทำบุญนะคะ ขอให้นะคะอานิสงส์นะคะ ที่ปุ๊กได้ทำบุญวันนี้นะคะ ขอให้ส่งผลไปยังทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยกว่าที่เคยรวยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนนะคะ ในการ บริจาคโลงศพนะคะ มีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีมาตรการนะคะ ห้ามจุดธูปนะคะ ก็อ่าเราต้องมาสแกนนะคะ ตัวนี้ก่อนมาสแกนอุณหภูมิ อ่า สามสิบหกจุดสี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะมีพนักงานนะคะรอนะคะรับนะคะว่าจะมีคนมาร่วมบริจาคนะคะอ่ะตามมันเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ ที่นี่นะคะ คนจะมาทำบุญแบบเรื่อยๆ มาเยอะมาก แล้วก็อานิสงส์แรงมากเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็อันดับแรกเลยก็ต้องมาเขียนใบเป็นใบ ชื่อนามสกุลของเรานะคะ ก็จะมีคำอธิษฐานตามนี้เนาะค่ะ แล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะถามเราว่าเราจะต้องการทำทั้งหมด กี่โลงนะคะ วันนี้นะคะบุ๊กจะต้องการทำทั้งหมด เก้าโลงนะคะ นี่นะคะได้มาแล้วนะคะ ก็เป็นใบ อนุโมทนาบุญนะคะสำหรับบุ๊กเนี่ยวันนี้นะคะ จะทำบุญร่วมวันเกิดนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดก็ถวายโลงศพทั้งหมดเก้าชุดนะคะ ก็คือที่เนี่ยถ้าเป็นโลงเปล่าก็จะชุดละห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้นะคะ เลขสวยเนาะก็ถวายทั้งหมดเก้าโลงนะคะ เป็นจำนวนเงิน สี่พันห้าร้อย บาท เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ขั้นตอนนะคะ เราเอาไปสีชมพูเนี่ยที่นี่ก็จะมีกาวเนาะให้เราทากาวเพื่อที่เราจะเอาไป ติดที่โลงนะคะ ชึบชึบชึบ โอเค ติดแล้วนะคะโอ้ มือแบบไม่มีคนถ่ายให้ก็จะแบบต้องต้องจับด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคค่ะ อ่าเราติดกาวเรียบร้อยนะคะไป เราเอาใบนี้นะคะ เนี่ยใบนี้เลยไปติด นะคะ ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ติดที่โลงจริงๆกันเลยนะคะมาค่ะนะคะเราจะไปติดที่โลงจริงๆที่แบบเอาไปบริจาคให้กับจริงๆเลยจริงๆติดที่โลงจำลองหรือว่าจะโลงจริงก็เป็นการทำบุญเช่นกันนะคะแต่วันนี้นะคะบุ๊กจะขอติดที่ เอ่อโลงจริงๆเลยนะคะ โอเค นะคะ อ่านะคะติดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอ อธิษฐานแป๊บนึงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบุ๊กก็ทำบุญถวายโลงศพจำนวนเก้าโลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกสบายใจมากๆเลยนะคะวันนี้เนาะขอให้อานิสงส์นะคะที่บุ๊กได้ทำบุญถวายโลงศพให้กับศพไร้ญาติวันนี้นะคะส่งผลนะคะให้ทุกท่านนะคะลูกค้าบุ๊กที่อยู่ในช่องทุกคนเลยนะคะที่อุดหนุนบุ๊กมาตลอดนะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็วันนี้นะคะ มีแบบเรื่องแบบลี้ลับด้วยอ่ะแบบขนลุกเลยอะค่ะตอนที่บุ๊กนะคะติดอ่าตัวใบสีชมพูอะค่ะที่บุ๊กบอกว่าตัวเนี้ยปกติแล้วเวลาเรามาทำบุญถวายโลงศพก็จะเราเขียนชื่อใช่ไหมคะหลังจากที่ติดอะค่ะทุกคนรู้ไหมนะคะเกิดอะไรขึ้นกับบุ๊กนะคะคือได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงคนเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรเคาะที่โลงอะแบบน่าขนลุกมากใช่ค่ะไม่ได้ยินคนเดียวนะคะ เพื่อนที่เอ่อเหมือนถึงว่าคนอื่นที่เขาแบบเข้ามาติดด้วยอะ ก็ได้ยินวิ่งกันเลยอะแบบวิ่งเลยอะก็คิดว่านะคะ เราอานิสงส์ครั้งนี้นะคะเขาคงจะรับรู้เนาะก็อวยพรอวยชัยนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสนะคะมีความสุขแล้วล่ะนะคะในการทำบุญในวันคล้ายวันเกิดของบุ๊กวันนี้นะคะแล้วพบกันนะคะว่าคลิปต่อไปนะคะบุ๊กจะไปที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย